Simo Häyhä คือพลซุ่มยิงชาวฟินแลนด์ ตำนานที่ถือกำเนิดขึ้นในช่วงสงครามฤดูหนาว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อฟินแลนด์ต้องสู้กับกองทัพโซเวียตที่บุกรุกเข้ามา ในสภาพอากาศที่หนาวจัดและเต็มไปด้วยหิมะ Simo Häyhä สร้างประวัติศาสตร์ที่เหลือเชื่อ สถิติโลก เขาสังหารทหารโซเวียตได้ถึง ห้าร้อยห้า ศพ ภายในเวลาเพียง หนึ่งร้อย วัน โดยใช้ปืนไรเฟิลซุ่มยิง และหากรวมการสังหารจากปืนกลมือ หรือ Suomi submachine gun จะรวมกว่า เจ็ดร้อย ศพ สไตล์ที่ไม่เหมือนใคร เขาใช้เพียงศูนย์เล็งเหล็กธรรมดา หรือ iron sight ไม่ใช้กล้องเล็งติดปืน เพื่อไม่ให้แสงสะท้อนและเปิดเผยตำแหน่งของเขา ความร้ายกาจของเขาทำให้ทหารโซเวียตเรียกเขาว่า ความตายสีขาว